โอ้ยลืมบอกไปว่ามีเวลาให้สี่นาที พี่ขอโทษนะ LISA พี่ผิดไปแล้ว
หนูว่าหนูเกือบจะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย
อ่าแต่ไวไวไวถือว่าโอเค อยากให้ทำอะไรอ่ะลองบอก LISA มาสิฮะเผื่อ LISA เขาจะตัดสินใจทำให้
แพรว อะไรนะ ให้เซ็นอ่า
เซ็นให้เซ็นใช่ไหมฮะอ๋อให้เซ็นให้เซ็น
ลีโอเหรอ
ว้าว ตัวแรกถือว่าโอเคไหม LISA
ถามว่าหนูกล้าใส่ไหมหนูกล้าใส่นะคะ
เฮ้ยมันได้นะ
จริงจริงจริงกล้า
พี่ว่าได้นะ
อัน
ทุกคนว่าไงฮะ สวยทุกคนว่าสวย LISA พอใจไหม
อีกนิดนึงค่ะแบบ
อ่ะขออีกนิดนึงอีกนิดนึงฮะ ชอบชอบตรงเชียร์สวยมากไหนพี่อยู่ตรงไหนอะ ที่สุดนะพี่เนาะ อะไรนะจ๊ะ number one นะ เออที่สุดฮะ
อ่ะอ่ะโอเคค่ะแค่
โอเคนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับตัวแรก เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้รอมันแห้งแป๊บหนึ่งมา LISA LISA มาต่อตัวที่สองเลยดีไหมฮะ
ได้ค่ะ
พี่ต้องช่วย LISA แล้วล่ะพี่
โอเคค่ะ
LISA ขอโทษนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่โอเค LISA เรียบร้อยมาต่อที่ตัวที่สองฮะโจทย์ของเราก็คืออะไรที่ทำให้ LISA รู้สึกดี
โอ้เยอะมากเลยอ่ะโอเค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 
อะไรที่ทำให้ LISA รู้สึกดี What make Lisa feel good ฮะ
ลีโอ โอ้ยวาดยากเลยอ่ะ โอเคโอเคโอเค
เอาล่ะนะฮะ นี่
แล้วก็บลิง
สวยไปแล้ว อ่า
โอเคค่ะ
โอเค โอเคไหมฮะ LISA พอใจไหม
หนูทำดีที่สุดแล้วค่ะหนูว่า
ทุกคนว่าไงฮะ สุดยอด LISA ฮะ
ค่ะ
พี่ขอนิดเดียว พี่ขอนิดเดียวให้
ได้ ได้ค่ะ
LISA present หน่อยแล้วกันว่า
อ่าโอเค
ตัวแรก ตัวแรกนี้มันเป็นยังไงฮะ ให้ present พูดถึงเรื่องราวที่เราเขียนลงไป
รู้สึกว่าหนูสวย แบบแบบไม่ไม่หมายว่าพี่ๆบอกว่าวันนี้หนูสวยก็เลยรู้สึกว่า
สวยไหมก็พูดออกมาเลยหนึ่งสองสาม
ก็เลยเอ่อแล้วก็วันนี้เป็น True กับ True ไอ ดี ก็เลยเป็นสีแดงค่ะ
ฮะ
แล้วก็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 แค่แต่งไปเรื่อยๆ แล้วแล้วก็มีมีลายเซ็นนะคะ ใช่
ฮะ
ใช่
โอเค ตัวแรก
ค่ะ
ตัวที่สองฮะ
ได้ค่ะ
อธิบายให้พี่ฟังหน่อย สักนิดหนึ่ง
โอ้ วาดก็ไม่แย่นะเนี่ย
เนาะใช่ไหมฮะ
ดูดูออกไหมคะว่านี่คือ Blink ใช่ไหมเป็นคนแล้วก็แบบเป็นสีชมพู
ใช่
ใช่ แล้วก็อันนี้คืออะไรที่ทำให้หนู happy ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ก็คือมีเป็นลีโอจริงๆ คืออยากวาดทั้งทั้ง family เลยแต่ว่าไม่ไม่ไหว <laughs> ก็เลยวาดหัวโจก <laughs> ลีโอก่อนแล้วก็เป็น Blinks นะคะ แล้วก็เซนค่ะ
ครับ เอาละครับปรบมือให้กับ LISA ได้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ